สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โควิดยังไม่ดีขึ้น หมอก้องชี้สถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้น คนติดกันง่าย เตือนอย่าไปเสี่ยง ไม่ติดดีที่สุด หมอก้องสรวิทย์เผยสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้น พบคนใกล้ตัวติดกันง่าย เตือนคนไม่กลัว บอกไม่พบอาการรุนแรง คิดผิดแน่นอน แนะอย่าไปเสี่ยง ไม่ติดดีที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นักแสดงหนุ่ม หมอก้องสรวิทย์สุบุญ ให้สัมภาษณ์หลังร่วมพิธีบวงสรวงละคร เพราะรัก Because of Love ที่ช่องสามหนองแขม ถึงสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ที่พบว่าจำนวนคนใกล้ตัวติดเชื้อเยอะมากขึ้น และติดได้ง่าย แต่ยังดีที่ความรุนแรงของโรคน้อยลงกว่าเดิม เพราะมีวัคซีนมาช่วย แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวแนะนำไม่ติดดีที่สุด โควิดตอนนี้ในมุมมองเราที่เป็นหมอเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนคนติดแย่กว่าเดิม เพราะมันใกล้ตัวพวกเรามากขึ้น แต่ถ้าพูดในเรื่องของการใช้ชีวิตมันติดง่าย แต่เราก็ผ่านมันมาสองปีแล้ว เราก็มีการปรับตัวค่อนข้างจะอัตโนมัติ และเราก็ชินในความลำบากในระดับหนึ่งแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้ชินที่สุด แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้ แต่มันก็ยังไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ยังโชคดีที่ว่าโรคมันไม่ได้รุนแรง อาจจะเพราะมีวัคซีนมาช่วย และตัวโรคเอง พอมันมีการกลายพันธุ์ โรคมันก็อ่อนลง เลยทำให้ไม่ค่อยมีอาการ ทำให้เรารู้สึกกลัวมาน้อยลง และอัตราการเสียชีวิต และอัตราการป่วยหนักก็ลดลงจริงๆ ก็ยังเป็นข้อดีตรงนี้ แต่โดยส่วนตัวผมที่เป็นหนักไม่หนักเนี่ย มันก็ส่วนหนึ่ง แต่เรื่องการใช้ชีวิต หรือการที่ยังจะต้องกักตัว การที่จะต้องเอาไปติดเขา หรือยังไงก็ตาม คนสูงอายุก็ยังเสี่ยงอยู่ดี ถ้าเราเอาไปแพร่เชื้อคนที่บ้าน เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ยังไม่เห็นจะดีขึ้นเท่าไหร่ อยากแนะนำยังไงว่าหลังจากติดแล้วควรจะทำตัวยังไง มีหลายคนบอกว่าติดแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็ดีแล้วที่ติดแล้วไม่มีอาการอะไรณตอนนี้ แต่ก็จะมีหลายคนที่รู้สึกว่าทำให้ฉันไม่กลัว ถ้าจะติดอีกก็ได้ อันนี้คิดผิดแน่นอน เพราะเราไม่รู้เลยว่าถ้ามันเกิดซ้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น ความรุนแรงของเชื้อที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ติดก็ดีที่สุด ส่วนลองโควิด คือโควิดที่เกิดขึ้นในระยะยาว ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นอะไร มีวิธีป้องกันตัวยังไงได้บ้าง สำคัญที่สุดคือทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดครับ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันเราดี ไม่ใช่จากวัคซีนอย่างเดียว และที่สำคัญคือการไม่เอาตัวเองไปเสี่ยง ถ้ารู้ว่าตรงไหนมันมีความเสี่ยงสูง เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ หลายคนบอกอยากไปฉีดวัคซีนกับเรา คิดดีแล้วเหรอครับ หัวเราะ ก็ดีครับ มาฉีดกัน รีบๆมาครับ ก็มีบ้างที่เหมือนตามหาเลยว่านั่งล็อกไหน ก็จะมีตามมา แล้วก็มีมาบ่นๆบ้างว่าทำไมมาไม่เจอเลย ตอนนี้ปริมาณคนที่เข้ารับวัคซีนยังเยอะอยู่ไหม ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมเข้าที่บางซื่อเฉพาะวันเสาร์ แต่วันที่ไปอาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ คนก็เลยเยอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันอื่นเยอะหรือเปล่า แต่ตอนนี้จะเป็นเด็กๆเยอะ เพราะเขาเพิ่งเปิดให้เด็ก แต่ของเราจึงตั้งแต่รัศมีแขไปฉีด ตอนนั้นผมไม่รู้เลยก็นั่งปกติ แต่ช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยง คนจะเยอะมาก และผมปักค่อนข้างเร็ว ไม่ได้เงยหน้ามองใครเลย แต่พอเงยอีกที อ้าวนิโก นี่มันใส่แมส ใส่หมวกมา ในใจก็เตรียมบอกน้องว่าต่างชาติมา เพราะเอกสารจะไม่เหมือนคนไทย พอดูอีกที อ้าว นี่รัศมีแข มันก็มานั่งเฉยเลยนะ ผมบอกว่าคนต่อไปไม่ต้องแล้วครับ ไม่ฉีดสัตว์ หัวเราะ แล้วคนเยอะเลย ใน ไอ จี เขาเล่าความประทับใจกับเรามากเลย มันคงเป็นผลข้างเคียงวัคซีนที่ทำให้เพ้อ หัวเราะ แต่เห็นแล้วแหละว่ามันนั่งบิด จะบิดอะไรนักหนา แต่จริงๆไม่มีอะไรหรอก ก็แค่แซวๆกัน เหมือนแฟนเขาเห็นข่าวนะ นั่นคือเรื่องจริงใช่ไหม แฟนเขาควรถาม และควรรู้ว่าผมเป็นเหยื่อ เพราะว่ามันเอาชื่อผมไปอ้าง แต่จริงๆแล้วมันไปทั่ว ไม่ต้องไปอธิบายให้แฟนเขาเข้าใจใช่ไหม ผมไม่รู้จักเขา หัวเราะ คือต้องให้สามีเขารู้ว่าผมเป็นเหยื่อ ไม่ใช่แขครับ เขาแต่งงานแล้ว แต่พฤติกรรมเขาไม่เปลี่ยนเลย คือแขเห็นมันเป็นอย่างนี้ แต่มันเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัย ไปไหนก็อยู่กับคนได้ อยู่ที่ไหนก็สนุกได้ เห็นมันแดะๆอย่างนี้ แต่จริงๆ มันไม่มีอะไรหรอก แอ๊วไปทั่ว แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ